ฮ่าฮ่า กลับมาสนุกกับ เจเจ และ Mahjong Way 2เหมือนเดิม รับชมเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่สนับสนุนนู่นนู่นนู่น ให้เล่นตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โอ้โห จังหวะเนาะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ อีเจ๊ปวดหัวใจเห็นช็อตไม้แรกแบบพลาดไปอย่างน่าเสียดาย ไม้สองก็ยังพลาดไปแบบ เสียดาย อ่ะไม่เป็นไร วันนี้เจเจนะเตรียมทุนมา 3,000 บาทจ้าแม่จ้า มันรอลุ้นนะว่า จะเป็นวันของเราไหมหรือไม่อย่างไร เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละเอาแล้ว บอกได้คำเดียวว่าอีเจสู้ไม่ถอย เริ่มตอนนี้นะ เริ่มตอนนี้ อีเจคือเบ็ดอยู่ที่3 บาท โอ้ทุนมี 3,000 แต่เบ็ด3 บาทอีเจ จะรวยเมื่อไหร่ เอาเรื่องไหมล่ะ สภาพไปถึงคูณ5จ้า รับเงินรางวัลก้อนโตไปดิ71 บาท สุดสุด สุดสุดและสุดคุ้มนะ สุดสุดและสุดคุ้มบอกเลยไม่มีพลาด บอกเลยไม่มีพลาดนะจ๊ะ ขยับไปที่10 บาท ไม่นี่ลุ้นไม่ขึ้น ไม่เมื่อสักครู่ ลุ้น ไม่ขึ้นโอ้โหอีเจ๊งงเลยอย่างเงี้ย อีเจ๊งง เลย เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง870 870 เป็น870ที่ ขนลุก bet 30นะ จาก bet 3 บาทนะ สตาร์ทนะ มาขยับมาที่30ได้870อีเจเลยขยับต่อเลยจ้าอีก20นะเพิ่มอีกแค่20รวมแล้วเป็นรอบละ50
红中
ยาวยาว ยาวไปยาวไป <laughs>
两倍
เข้ามาแหละ โอ้โหวายเข้าแถว3นะเสียดายนะ ทำไงได้อะสัญลักษณ์เหลี่ยมทองมันอยู่แถว3อะเนาะ พอมันจับแตกปุ้งไง มันก็เข้าแถว3เนี่ยแต่ถ้ามันเข้าแถว2นะโอกาสสูงมาก โอกาสน้อยมากที่จะไม่แตก ถ้าสัญลักษณ์เหลี่ยมทองมาแถว2และจับคู่กับสัญลักษณ์ อื่นๆได้บอกเลยยังไงก็แปลงเป็น Y และโอกาสแตกซ้ำไปถึงคูณ2คูณ3คูณ5บอกเลยว่ามีสูง มีสูง อันนี้เจพูดจริง เจเจพูดจริงของจริง ว้าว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  มาเลยมาเลยมาเลย เธอ เสียดายไม่มีสัญลักษณ์เลี่ยมทองเลยนะเมื่อตะกี้ เสียดายอ่ะ ว้าว ไปแบบเร็วๆก็เข้ามาดิ120
白
น่ะ โอ้โหแต่มาแถว2แต่ไม่เข้าอ่ะโอ้ยเจ๊มึงเสียดายแหงแหง เสียดายแหงแหง ว้าว เอ้ย รับ52 เอาละเอาละ อีพลาดไปนะ พลาดตัวที่2พลาดตัวที่3โอ้โหต้องมาแล้ว อีเจต้องมาเท่านั้นไม้นี้ไม่มา <laughs> ไม่มานะแต่ว่ามาเย้ายวนมาหลอกมาล่อเจนะ โอ้โหไม้นี้ไป1คูณ5นะจ๊ะ รับ400ว้าว ว้าว เช็ดเค คูณ5ลั่นลั่นยาวๆเลยจ้าไม้นี้จุก รับทันที360โยกเบาๆตาม feel โยกเบาๆตาม feel จ้า ตึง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 กีตาดาเสียงนางจะเป็นแบบเนี้ย อีเจชอบอีเจชอบ อ่ะ หมดรอบหมดตังค์ <laughs> หมดรอบหมดตูดแต่เจไม่ยอมขยับไปเลยที่100ขยับไปเลยที่100อีเจนะกล้าแบบ กล้าที่จะสู้นะ <laughs> สภาพอีเจกล้าที่จะสู้ไม่เคยย่อท้อ มาละ280และอีก540บาท กลับมาได้ว่ะ กลับมาได้ว่ะ ตังเหลือแบบหลักร้อยอะ พอสนส ทางอีเจเหลือหลักร้อยอะพูดแค่นี้ ว้าว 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 รับมาอีก52บาท วู้ เหลือตัง500เข้าฟีเจอร์โบนัสนะ10รอบการ มนฟรี ว้าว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 มาแล้ว มาแล้ว เชด โหดมากโหดมาก945พร้อมจีนแดงอีก2ตัว พลาดไปแท้ๆ พลาดไปแท้ๆ มาเลย เฮ้ย เสียดาย มาทิ้งทวน รับเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 1,235 บาท ก็ถือว่าไม่เลว ก็ถือว่าไม่เลว สนุกสนานพอแฮปปี้กรุบกรุบ รู้ ยังไง ยังไม่ถึง อาจจะยังไม่ใช่รอบของเจ้นะ ว้าว ปะ ลุยต่อ รับ 410 บาทว่ะ ขยับสู้เลย 150 อีเจขยับ โอ้ โอ้โห ฟีเจอร์โบนัส 10 รอบการมนฟรี ช็อตเนี้ยมาแน่ ยังไงก็มา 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 ว้าว 1,200 รับทีเดียว 1,380 เหลืออีก 8 รอบฟินฟิน โอ้โห ไม้ใหญ่ใจโต จังหวะนี้ เลิศ 420 อู้ลาล่า เสียดาย มา 120 โอ้โห ช็อตเด็ด 900 ที่คูณ 4 คูณ 6 ขออย่างนั้น 1,125 เข้าแต่คูณ 10 13,500 มานี้รับจุกจุก โอ้ ฟิน โอ้โห ฟินจากเงินเหลือแค่ 500 อีเจ้เครดิตเหลือแค่ 500 วันนี้ ตอนนี้รับเงินรางวัลแบบ super mega เรียบร้อยในไม้เดียว 15,645 บาท ฟินฟิน ทุน 3,000 น่ะ อีเจ้เป็นวัยรุ่นทุนหลักพัน กำเงินมา 3,000 แต่ตอนนี้คือแตกจุก แตกกำไรเลยนะ กำไรอย่างเดียวนะ 20,000 ใครที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจเจ และจะไม่พลาดทุกคลิปความสนุกความแตกม่วนๆแบบนี้แน่นอนจ้ะ แล้วเจอกันนะ